พบกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ แมงลักนะงามๆนะเพื่อนๆ หรือภาษาเขาเรียกผักอีตู่นะ ปลูกเองนะครับ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ดูนะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆไว้อะว่า จะทำขนมจีนน้ำยานะ แม่บ้านเขาทำไว้ให้นะ นี่ลงมาสู่จานกันแล้ว อร่อยมากๆ สดมากๆเลย ดูความสดของเขานะเพื่อนๆ ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะ ดินหมักกับน้ำปลาหมักนะ ความงามนะหอมมากๆ เขียวอวบน่ากินมากๆเลยครับ ก็มาสู่จาน อะไรน้ำยาป่า เห็นเนื้อปลาไหมเพื่อนๆ ฟูนุ่มเลย เป็นปลานิลนะ น่าทานมากๆ เพื่อนมีเวลาเพื่อนๆก็ลองปลูกดูนะ ไม่ต้องไปซื้อเขา ไร้สารพิษ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชม โปรดติดตามคลิปต่อไปนะ คนซ่อมรถปลูกผักนะ สวัสดีครับ